สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ดินแดน Lovely Roblox นะคะ พี่แตงกวาแล้วก็แตงกวาพอตเตอร์เนี่ยมาแล้ว map นี้เป็น map แนะนำมาจากน้องนาไตรค่ะ ซึ่งเป็น map ที่มีชื่อว่า Ramen Simulator นะคะ รู้แต่ว่าต้องกินราเมง กินแค่ไหนก็ไม่รู้ กินไปเรื่อยๆ อันนี้น่าจะเป็น ราเมงชามยักษ์นะคะ ทุกคน โหเด้งดึงด้วย ซึ่งตอนนี้ ที่บันทึกคลิปนะคะเป็นช่วงดึก เน็ตค่อนข้างเสถียรมากๆ แล้วก็ผู้คนในแมปน้อยมากๆ คือเน็ตคือลื่นไหลสุดๆ ก็ไม่รู้ว่าต้องกินไปแค่ไหนนะคะ ได้มาถึงขีดจำกัดความร้อนของคุณ อ๋อ มันน่าจะเผ็ด แบบเผ็ดร้อนมาก แล้วทำยังไง ต้องไปหาน้ำกินหรือเปล่า ตอนนี้สามารถกินต่อได้แล้วนะคะ แล้วก็เหรียญเพิ่มเป็น 30 เหรียญ อ๋อ มีระดับความเผ็ดด้วยนะ เกินขีดจำกัดแล้วนะคะ คือมันเผ็ดสุดๆ อ๋อ ต้องไปที่ร้าน ราเมงใช่ไหม ไปที่รถเข็น อ่ะ กินเข้าไป กินเข้าไป นี่ เกินขีดจำกัด ตอนนี้เพิ่มเป็น 60 เหรียญแล้วทุกคน เอาไปทำอะไรได้บ้าง อ๋อ ซื้อได้แล้วนะคะ ราเมงซอสถั่วเหลือง โอเค ตอนนี้เรา ได้รสชาติใหม่ นะ ก็คือถ้าสะสมเหรียญได้เยอะๆเนี่ย ก็สามารถที่จะไปซื้อราเมง รสชาติอื่นๆได้นั่นเองนะคะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ เป็นแมปที่เอาใจคนรักราเมงโดยเฉพาะเลย นี่นะ ก็แบบกินไปเรื่อยๆอะนะ โอเคมา เดี๋ยวเราจะ ลองไป ดูรสชาติอื่นๆนะคะ กินไป กินไป พุงไม่แตกเราไม่เลิก อันนี้เป็นเบคอนราเมง ยังซื้อไม่ได้แฮะ ต้องได้100เหรียญก่อน 100เหรียญ มา ทำให้ได้100เหรียญเพื่อที่จะกินราเมงเบคอน ตอนนี้ได้100เหรียญแล้ววิ อะไร นี่อะไร มีอะไรตามด้วย มา ราเมงเบคอน เบคอนราเมง ได้แล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็จะมีโภชนาการหน่อยนะคะ เพราะว่ามีเบคอนด้วยนะ อ๋อของเขานะคะ ก็นึกว่าของเรานะ ตัวสีทองทองนั้นน่ะ มันคือตัวอะไรเอ่ย เนี่ย ตัวอะไร เบคอนราเมงอร่อยจังเลย อ่ะโอเค มันก็เป็นแบบน่ารักน่ารักดีนะคะ สงสัยน้องนาไตน่าจะชอบแบบนี้แน่ๆเลย ก็ฝากทุกคนนะคะ ถ้าอยากสนับสนุน พี่แตงกวาแล้วก็ดินแดน Lovely Roblox ของเรานะคะ ชอบคลิปไหนก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วย แล้วก็ ถ้าไม่อยากพลาดทุกคอนเทนต์ทุกคลิปของเรานะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องเอาไว้ค่ะ แล้วก็ถ้าจะให้ดีนะกระดิ่งช่องเอาไว้ด้วยเลย มาเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ไม่ได้นัดน้องๆอะนะ เป็นคลิปแบบ มาด้วยตัวเองนะคะ เอาไว้สัปดาห์นี้เราจะไปที่ไหนก็มารอลุ้นกันอีกทีนึงเนาะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย